สวัสดีครับ กับผมนายประดิษฐ์ เป็งเรือน มาจาก บ้านหนองแซะตำบลห้วยทรายอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับได้ภาคภูมิใจครับที่ดีใจภาคภูมิใจที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติภาษาไทยถิ่นดีเด่น ในภาษากำเมืองล้านนาของกับผมครับครับเสน่ห์ของภาษาล้านนานี่ล้านนาผมมีตึงภาษาอู้ และภาษาเขียนเขียนอักขระ อักษรภาษาล้านนากับ กับภาษา ข้าวห้ำ ภาษากวีภาษากวีข้าวห้ำข้าวจ้อย กาบไล่กะโลงครับ บทกวีสั้นๆสอนใจเปิ้นว่าอู้ให้เปิ้นฮัก ยากนักจักหวัง อู้ให้เปิ้นจังกำเดียวก็ได้ อันนี้หมายความว่า เปิ้นสอนให้เฮาเนี่ยจะอู้อย่าง ต้องมีสติ ไตร่ตรองกำอู้อู้ในทางสร้างสรรค์ อู้ในทาง บวกถึงจะ มีความสมัครสมานสามัคคีในหมู่คณะถ้าว่าอู้บดีอู้ พิษหูอู้คัดแย่งกันนี่ก็จะสร้างความแตกแยกในหมู่คณะเหมือนกันครับ เสน่ห์ของภาษาล้านนานี่ส่วนมาก นักท่องเที่ยวที่ไปอัน ไปแอวล้านนาเนาะเปิ้นจะอวดว่า คนล้านนาของคนทางเหนือภาคเหนือคนล้านนาเนี่ยเป็นคนที่ใจดี อู้ม่วนม่วนขนาดว่า สวัสดีเจ้า ก็ประทับใจที่สุดในโลกแล้วครับแค่นี้ครับอยากให้ให้ละอ่อนรุ่นหลังเฮาเนี่ย ต้องอู้อย่างก็ต้องสำรวม แต่ว่าคนเหนือเฮาต้องไปถึงให้สอนปิยวาจาอู้อย่างก็ต้องให้สำรวมในคำอู้ อู้กำเมืองให้มันถูกต้องเนี่ยฮะ